เริ่มต้นในการปักชำมะลิให้ใช้แก้วน้ำพลาสติกที่เหลือใช้นำมาเจาะรูที่ก้น เพื่อเป็นการให้ระบายน้ำได้ จากนั้นก็จะใช้แกลบดำที่ผ่านการหมักมาแล้ว นำใส่แก้วให้เต็ม แล้วใช้มือกดให้แน่นพอสมควร สำหรับแกลบดำที่ยังไม่ผ่านการหมัก มักจะมีกรดที่ทำลายรากพืช จึงจำเป็นต้องหมักแกลบดำให้ดีเสียก่อน ซึ่งวิธีการหมักแกลบดำนั้นสามารถทำได้ง่ายๆ คือนำแกลบดำใส่ภาชนะ หรือจะเป็นกระสอบก็ได้ ฉีดน้ำลงไป ให้แกลบดำนั้นมีการย่อยสลายประมาณ 3-4 สัปดาห์ ก็สามารถนำแกลบไปใช้ได้ เมื่อตักแกลบดำใส่แก้วตามจำนวนที่ต้องการได้แล้ว ก็เตรียมกิ่งมะลิมาทำการปักชำได้เลย โดยจะใช้กิ่งมะลิที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป ให้นำมาริดใบออก หรือจะตัดให้เหลือเพียงครึ่งใบก็ได้ เพื่อเป็นการป้องกันการคายน้ำจากใบ แล้วทำการตัดยอดที่อ่อนออกไป ตัดโคนกิ่งให้ต่ำลงมากว่าข้อเล็กน้อย ในการปักชำกิ่งมะลิลงไปในแก้ว ไม่ควรปักให้ลึกลงไปถึงก้นแก้ว ให้เว้นจากก้นแก้วขึ้นมาประมาณ 3 เซน เพื่อให้เหลือพื้นที่ เพื่อให้รากของมะลิที่แตกออกมานั้นเดินได้สะดวก นำกิ่งพันธุ์มะลิที่ปักชำใส่ภาชนะ แล้วห่อหุ้มด้วยถุงยางพลาสติก เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปข้างในได้ เป็นการป้องกันการคายน้ำ ซึ่งจะทำให้กิ่งพันธุ์ของมะลินั้นไม่เหี่ยวเฉา ก่อนที่จะใช้พลาสติกคลุมให้รดน้ำให้ชุ่มเสียก่อน เมื่อมัดถุงพลาสติกคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำไปวางไว้ในที่ร่ม หรือที่มีแสงแดดรำไร ในช่วงนี้ควรให้ถูกแสงแดดเพียงเล็กน้อย หรือจะนำไปวางไว้ที่ใต้แสลมที่พรางแสงแดดไว้2ชั้นก็ได้ จากนี้ก็ให้เฝ้ารอไปอีก 45-50 วัน เราก็จะมาเปิดดูรากอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปจนครบตามกำหนดแล้ว ก็จะทำการมาเปิดดู ในตอนนี้เราสามารถมองเห็นรากของมะลิที่แตกออกมาได้อย่างชัดเจน ถ้าใครสนใจอยากจะปักชำกิ่งมะลิก็ทดลองทำวิธีนี้ได้เลยครับ รับรองว่าจะได้ผล 100% อย่างแน่นอน ในตอนนี้จะทำการล้างรากกิ่งมะลิให้ดูครับ ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบ หากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ